สวัสดีปี 2024 คลิปนี้เป็นคลิปที่เราถ่ายไว้ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว พวกเรากำลังเดินทางไปเที่ยวหมู่บ้าน Zermatt แล้วก็จะไปขึ้นเขามัตเตอร์ฮอร์นกันด้วย เป็นครั้งแรกที่เราเดินทางไปเที่ยวหมู่บ้าน Zermatt โดยรถนะ ก็จะเห็นวิวข้างทางที่แบบโอ้โหละลานตามาก มองไปทางไหนก็ว้าว อันนี้ก็สวย ตรงนี้ก็อยากถ่ายเอาไว้ ก็เลยจะเป็นคลิปที่มีวิวข้างทางเยอะพอๆกับตอนที่เที่ยวในหมู่บ้านเลย เราจะนอนค้างกันที่ Zermatt 1 คืน ตอนช่วงตุลาคมนี้มันเป็นช่วงที่โรงแรมที่ Zermatt ราคาไม่ค่อยแรงมาก ก็เลยตัดสินใจว่าไปเที่ยวกันไหม เพราะว่าคุณสาเนี่ยมาอยู่สวิสได้ประมาณ 3 ปีแล้วก็ยังไม่เคยไปเที่ยวมัตเตอร์ฮอร์นเลย จริงๆช่วงเดือนตุลาคมนี้ควรจะเป็นช่วงที่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเป็นสีส้มสีเหลืองแล้วนะ แต่ปีนี้เนี่ยก็คือเขียวนานมาก วิวข้างทางก็จะได้ประมาณนี้ การเดินทางจากซูริกไปถึงหมู่บ้าน Zermatt เนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆ ขึ้นอยู่กับว่าจะแวะหรือไม่แวะ ส่วนตัวเนี่ยเราตั้งใจที่จะแวะกินอาหารเที่ยงกันนะ ก็อาจจะมีเวลาบวกเพิ่มขึ้นมาอีก เรื่องวิวระหว่างทางที่สวิสเนี่ยเราคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะ ทุกคนก็คงเห็นในคลิปแล้ว แต่อยากจะบอกว่าสิ่งที่อยู่ในคลิปกับของจริงมันต่างกันมากเลยนะ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นด้วยตาตัวเอง ระหว่างทางเนี่ยก็เรียกว่าเป็นทางที่โหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าจะต้องมีการข้ามเขาลอดอุโมงค์ผ่านโค้งนั้นนู้นนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นการเที่ยวที่สนุกดีนะ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้เห็นวิวแบบนี้เลย ปกติเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบหลับบนรถมากเลยนะ แต่ทริปนี้เนี่ยคือเรียกว่าไม่หลับเลยก็ว่าได้ เพราะว่าช่วยกันรุ้นกับคุณสานะว่าจะผ่านโค้งนี้ไปได้ไหม เราจะต้องขึ้นไปภูเขายอดนั้นเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสนุกมากเลยนะ
มาโรงแรมใดๆเอาจ้า
เมืองที่เพิ่งผ่านมาก็คือเมืองอูรีนะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีโรงแรม แล้วก็มีตึกรามบ้านช่องที่กำลังขึ้นอีกนะ ซึ่งก็เป็นเมืองที่ว่าอยู่ในภูเขาล้อมรอบเลยจริงๆ
อันนี้ก็ดูเป็นทุ่งแสงตะวันเหมือนอยู่มองโกเลย
ภูเขาช่วงนี้มันก็บอกไม่ถูกนะ มันจะดูแห้งแล้ง มันก็ดูแห้งแล้ง มันจะดูเขียวในบางพื้นที่มันก็เขียวนะ ก็เป็นวิวประมาณนี้ บางทีก็รู้สึกเหมือนว่า เอ๊ะ นี่ฉันอยู่อีกประเทศหนึ่งหรือเปล่า เพราะเราไม่เคยมาเห็นภูเขาสีนี้เลย
Come take you off my mind. See right through me, leave the past behind.
เกิร์ลไม่ใช่
ทุ่งหญ้าตรงนี้เนี่ยเอาจริงๆก็แอบให้ฟีลเหมือนอยู่ในประเทศมองโกนะค่ะ แต่ว่าชนเผ่าที่กำลังขี่ม้าอยู่เท่านั้นเอง
อุ้ยรถไฟ
แล้วระหว่างทางเราก็ได้เจอรถไฟสายมาเตอร์ฮอร์นกอตทาร์ดเป็นเส้นทางที่สวยมากๆเลยนะ
ฉันขับเร็วกว่าจ้า
จริงๆแล้วเนี่ยในสวิสก็จะมีเส้นทางรถไฟที่วิวสวยที่เขาบอกว่าขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในโลกเลยนะ
อุ้ยซูมได้แล้ว รถไฟมาสิ
ไม่ว่าจะเป็น Glacier Express หรือ Bernina Express ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยเราเคยไปเช็คราคาของ
พี่ซูมได้พอดีเลย
Glacier Express มาแล้วนะ ก็ราคารุนแรงเอาเรื่อง แต่ว่าเส้นทางของ Glacier Express เนี่ยก็จะถ้าทำจนสุดสายนั่งจนสุดสายนะ ก็จะประมาณ 7-8 ชั่วโมง ซึ่งเราคิดว่ามันนานมาก แต่ ถ้าคนที่จะเลือกนั่งเนี่ยก็สามารถเลือกสถานีขึ้นแล้วก็สถานีลงได้ ไม่จำเป็นต้องนั่งตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะ ส่วนตัวเราเนี่ยเราเคยไปลองใช้บริการ Bernina Express มาแล้ว ซึ่งเส้นทางนั้นเนี่ยจะใช้เวลาไม่นานเท่า Glacier Express ยังไงถ้าเราลงคลิปแล้วเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะ
อาจจะไปถึงมัตเตอร์ฮอร์
จริงๆวิธีการเดินทางด้วยรถไปหมู่บ้านเซอร์มัทเนี่ยมันก็มี2วิธีนะ คือไม่จำเป็นต้องไปขับรถขึ้นเขาลงห้วยแบบที่เรากำลังทำตอนนี้นะ เขาจะมีรถไฟที่บริการให้รถขึ้นรถไฟแล้วก็พาเลาะเข้าไปในอุโมงค์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเส้นทางนั้นนะเราจะใช้ตอนขากลับนะ ซึ่งขาไปเนี่ยก็เห็นแล้วแหละ แต่ก็ไม่เคยสัมผัสแล้วก็ไม่รู้จักนะว่ามันเป็นยังไงก็เลย
แต่ถ้าไปดูในวิดีโอ
งงๆ แต่ว่าขากลับเนี่ยก็ไม่อยากจะขับขึ้นเขาลงห้วยแล้วรู้สึกสงสารรถ
เธอตั้งใจขับรถเข้าไปเถอะเป้
ก็ตอนขากลับก็เลยจะใช้บริการโดยเอารถขึ้นรถไฟแล้วก็ลอดอุโมงค์เพื่อที่จะย่นระยะเวลาเดินทางด้วย เห็นเส้นทางไหมทุกคนว่ามันคดเคี้ยวเลี้ยวรถแค่ไหนแล้วมันก็จะแบบเป็นทางขึ้นชันตลอดเวลาเลยนะ ก็เวลาขับรถก็ต้องค่อยๆขับไปนะ
เต้นไหมลูก เขาบอกตื่นเต้นจนจะออกมาแล้ว
แล้วเราก็ขึ้นมาแบบแทบจะถึงยอดเขาเลยนะ ระหว่างทางก็จะเห็นมาเป็นหุบเหวเป็นอะไรเงี้ย ซึ่งมันสูงมาก แต่มันก็สวยมากเช่นกัน เรานี่แทบไม่กล้าหลับเลยนะ เพราะว่าต้องคอยให้กำลังใจคุณสา เราพอเห็นวิวเยอะๆสวยๆอย่างเงี้ยนะ เราก็อดใจไม่ได้ที่จะจอดแวะข้างทางเพื่อที่จะหยุดถ่ายรูป ระหว่างทางเนี่ยเขาก็จะมีบางจุดที่ให้สามารถรถ ที่รถสามารถจะจอดได้นะ
ก็คือต้องเป็นลูกค้าหรือ
ก็หาที่จอดที่แบบปลอดภัยปลอดภัยนิดนึงนะ เพื่อที่จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น
นี่ไง
และนี่ก็คือจุดแวะพักแรกของเราวิวอลังการมาก เราใช้เวลากันอยู่จุดนี้ถ่ายรูปเก็บภาพวิดีโอกันอยู่พักใหญ่ๆเลยนะ เป็นวิวที่มองไปแล้วสบายตาสบายใจมากเลย อยากให้ทุกคนได้มาเห็น แล้วเราก็ไปกันต่อจ้า แต่ว่าก็อีกไม่ไกลนะ เราก็แวะพักอีกหนึ่งจุด เพราะว่าเห็นวิวแล้วมันอดใจไม่ได้ที่จะหยุดแวะถ่าย ใจจริงนี่แทบอยากจะหยุดแวะพักถ่ายแล้วก็เก็บรูปแทบจะทุกจุดเลยนะ แต่ถ้าทำอย่างนั้นวันนี้ก็คงจะไม่ถึงหมู่บ้านเซอร์มัทแน่นอน เก็บรูปเก็บวิวกันหนำใจแล้วก็ขับรถกันต่อจ้า หวังว่าทุกคนคงยังจะไม่เบื่อวิวข้างทางที่เราเก็บมาฝากกันนะ
โอ้ย อีแม่ก็จะอ้วกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเรามาจากบนโน้
ณ ตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเราแทบจะข้ามภูเขามาแล้วนะ ลูกหนึ่งเต็มๆ แต่ก็ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางนะ ยังไปกันต่อยังมีวิวข้างทางสวยๆให้ทุกคนได้ดูกันอีก พอมาถึงตรงจุดนี้เนี่ยก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนิดๆแล้วนะ เราก็ รอลุ้นกันว่าข้างหน้าจะมีหมู่บ้านแล้วก็จะเจอร้านอาหารที่จะแวะกินข้าวเที่ยงกันหรือเปล่า แล้วเราก็มาเจอร้านอาหารร้านนี้นะ ซึ่งก็จะเป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็ โรงแรมที่แวะร้านนี้เนี่ยเพราะว่ามีที่จอดรถที่สะดวกสบายอยู่ตรงหน้าร้านเลย
แต่ของพี่เขาก็จะกินด้วย
ก็เลยแวะกินข้าวกันที่ตรงนี้ แต่อย่าถามนะว่าชื่อร้านอะไรเราจำไม่ได้แล้วขอโทษด้วย ก็เป็นมื้อเที่ยงง่ายๆนะ เป็นไก่กับผลไม้ในซอสกะหรี่ แล้วก็อีกจานหนึ่งก็เป็นอาหารป่า ซึ่งช่วงฤดูเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นฤดูที่เขาจะกินเก้งกวางกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
เข้าสู่เมือง
เราก็เลยจัดไปสักหน่อย
เขตแทช นั่นไง Matterhorn Terminal
ท้องอิ่มแล้วก็ไปกันต่อจ้าจนถึงตอนนี้เนี่ยเราก็จะใกล้ถึงที่จอดรถในเมืองแทชแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปของต่อรถไฟของเรา
เขาก็จะติดป้ายไว้อย่างใหญ่เลยนะว่าเป็น Matterhorn Terminal เราก็สามารถเอารถมาจอดทิ้งไว้ที่ นี่ได้นะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณวันละ 20 กว่าแฟรงค์นี่คือเราไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ
จะไปจะมานะรีบเดินรีบเดิน
สามารถเช็คออนไลน์ได้เลย หลังจากเอารถจอดแล้วเนี่ยก็สามารถจะเดินต่อจากที่จอดรถไปที่ สถานีรถไฟต่อได้เลยนะ จากตรงนี้เนี่ยก็จะ
จอดแล้วเราก็เดิน
นั่ง ไปถึงหมู่บ้านเซอร์มัทอีกประมาณ
มารอรถไฟมี 20 นาที
20 นาทีนิดๆได้มั้งถ้าจำไม่ผิด
จองตั๋วออนไลน์ได้เลยนะ
เราซื้อตั๋วออนไลน์มาแล้วเรียบร้อยนะ
สะดวกสบาย
แต่ถ้าใครไม่ได้ซื้อตั๋วออนไลน์ก็สามารถจะมากดตั๋วเอาที่นี่ก็ได้นะ รอรถไฟไม่นานนักรถไฟก็มาแล้วจ้า หมู่บ้านเซอร์มัทเป็นหมู่บ้านที่ปลอดรถยนต์นะ ก็
แล้วมือพี่ก็มาแท
จะมาขับรถได้ลึกสุดก็จนถึงสถานีแทชนี่แหละ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้องต่อรถไฟกันเข้าไปในหมู่บ้านนะจ้า นั่งรถไฟชมวิวอึดใจเดียวก็มาถึงสถานีเซอร์มัทแล้ว plan ของเราวันนี้ก็จะมีแค่เช็คอินและเล่นในหมู่บ้าน แล้วก็ไปหาข้าวกินกัน ส่วนการที่จะขึ้นไปเที่ยวชมมัตเตอร์ฮอร์นนั้นก็จะยกให้เป็นของวันพรุ่งนี้นะ
Thinking in my past, thinking in my dreams. I miss the girl I was young and dreamy. I grew up so fast.
And I don't believe that I'm not a shy. Don't let me go. Wake up, wake up. Is what I think. Wake up, wake up.
เป็นโรงแรมที่มีสปา แล้วก็ห้องกว้างขวางด้วย ช่วงที่มาเข้าพักเนี่ยก็ไม่ได้เป็นช่วง high season ค่าห้องก็จะอยู่ที่ประมาณ 360 แฟรงก์
ร้อนอะ
ก็ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ
มีแอร์ปะเนี่ย
14,000 บาท จากห้องนี้เนี่ยเราจะเห็นวิวของมัตเตอร์ฮอร์นด้วยนะ แต่เราได้ ห้องที่อยู่ชั้นแทบจะเรียกว่าชั้นล่างสุดเลยก็ว่าได้วิวก็เลยไม่ได้แบบ
ห้องน้ำนี่
โอ้โหโอหาอะไรขนาดนั้นแต่ห้อง
อยู่ในนี้ก็ได้เลยนะ
พักนี่คือ กว้างมากสำหรับประเทศสวิตนี่เราถือว่าห้องใหญ่มากเลย แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านที่สำคัญเตียงนอนสบายด้วย และนี่ก็คือวิวจากห้องที่เห็นภูเขามัตเตอร์ฮอร์นแบบลิบๆนะ เอาจริงๆถ้า request ก็อาจจะได้ชั้นที่ดีกว่านี้ ถ้าได้ชั้นสูงก็น่าจะเห็นมัตเตอร์ฮอร์นได้ชัดเจนกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรในเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วยังไงเราก็จะต้องได้เห็นเจ้ามัตเตอร์ฮอร์นแบบชัดๆแน่นอน หลังจากที่เดินเล่นมานิดๆหน่อยๆแล้วก็มาแวะที่บาร์ของโรงแรมโรงแรมหนึ่งเป็นบาร์ที่บรรยากาศดีมากเลย เขามีดนตรีสดด้วยอดใจไม่ไหวก็เลยต้องแวะ drink แล้วก็หาอะไรกินเล่นรองท้องก่อน เดินเล่นกันมานิดๆหน่อยๆก็จะมาถึงจุดสะพานตรงนี้ที่ใครๆก็ต้องหยุดแวะถ่ายรูปนะ เพราะว่าจากจุดนี้เราจะเห็นภูเขามัตเตอร์ฮอร์นแบบชัดๆเลย ผลัดกันถ่ายรูปไปมาเก็บบรรยากาศแล้วก็ได้เวลามื้อค่ำแล้ววันนี้เราก็มา กินที่ร้านที่มีการแสดงโชว์ฟลัมเบียนนะก็จะเป็นการแบบจุดไฟแล้วก็ใส่เหล้าเพื่อให้ไฟมันลุกพรึบอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหม คือคนที่นั่งอยู่ใกล้ๆเกือบคนละเลย
อาหารที่ฤดูนี้ที่ต้องกินก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เลยก็คือเป็นพวกอาหารป่าจากเนื้อกวางเนื้ออะไรเก้งอะไรพวกเนี้ยนะ
ป้าเห็นเขากำลังอุ่นให้อยู่
ซึ่งเราก็ไม่พลาดที่จะมากินนะ
มาแล้ว
เพราะว่าที่นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่อง
เตรียมหัวไว้ให้ดีนะ
อาหารเนื้อสัตว์ป่าเลยทีเดียว
หัวจะไหม้ Schön, danke.
เราก็เข้าสู่เช้าวันใหม่ เรากำลังนั่งรถไฟสายกอเนอร์กระเพื่อที่จะไปชมมัตเตอร์ฮอร์น เราจองตั๋วรถไฟไว้ตั้งแต่วันก่อนนะ ก็คือก่อนที่จะเข้าที่พักก็ไปเตรียมจองตั๋วรถไฟให้เรียบร้อย เพราะว่ากลัวว่า จะเต็มซะก่อน ราคาตั๋วรถไฟขึ้นไปชมเจ้ามัตเตอร์ฮอร์นเนี่ยก็ราคาแรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ 2 คนนี่ก็ตกประมาณ 7,000 กว่าบาทไทยได้ บอกตรงๆว่าก็แอบตกใจกับเจ้าภูเขามัตเตอร์ฮอร์นนะ เพราะว่าหิมะหายไปหมดเลย เราเคยขึ้นมาบนนี้ครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนนะ เป็นช่วงเดือนตุลาคมเหมือนกันนี่แหละ แต่ตอนนั้นนี่คือหิมะเยอะมาก บรรยากาศคืออีกแบบหนึ่งเลยนะ อันนี้ก็คือ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าหิมะหายไปไหนหมด ก็น่าจะเพราะว่าโลกร้อนนี่แหละ เราอยู่บนยอดเนี่ยไม่นานมากนะ จริงๆมันจะมีจุดที่สามารถให้เรา trekking ได้ ซึ่งเราไม่ trek นะ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังท้องอยู่ประมาณ 5 เดือนนะ ถ่ายรูปกันอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งก็ได้เวลาที่จะต้องลงเขากันแล้ว เพราะว่าวันนี้เราจะต้องขับรถกลับบ้านกันอีกยาวๆเลย และตอนกลับบ้านเนี่ยเราก็ได้เปิดประสบการณ์เอารถขึ้นรถไฟเพื่อที่จะย่นระยะเวลาเดินทางกลับบ้านให้มันไวที่สุดแล้วก็ประหยัดกิโลเมตรของรถด้วยนะ เป็นการ
แต่ไม่ใช่มันก็ต้อง
เปิดประสบการณ์ครั้งแรกมันก็เหมือนอยู่ในสวนสนุกดีนะ
รถไฟ
เพราะว่ารถจะอยู่บนรถไฟแล้วก็จะลอดอุโมงค์ไปตลอดทางเลย สนนค่าใช้จ่ายตกคันละ 30 กว่าแฟรงค์นะ ซึ่งก็ถือว่าคุ้มนะ ไม่ต้องไปขึ้นเขาลงห้วยให้มันเหนื่อย ซึ่ง แต่เราไม่ได้เสียดายนะที่ขาไปเราไม่ได้ทำสิ่งนี้ เพราะว่าวิวขาไปนี่คือคุ้มค่ากับการเดินทางมากๆเลย
ไฟ เราออกข้างนอกนะ แล้วเราก็นั่งรถ เล่นไปอย่างเงี้ยเหรอ เปิดหน้าตกกระจกได้ปะ
ก็จะมีวิวให้เห็นบ้างเล็กๆน้อยๆนะ ไม่เยอะมาก เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางอุโมงค์เสียมากกว่า นั่งกันอยู่ตรงนี้ไม่นานมากนะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แล้วเราก็หลุดเส้นทางที่คดเคี้ยวเลี้ยวรถที่ตอนขาไปเราให้เพื่อนดูแมปไปอะนะ พอจากจุดนี้ก็ขับกลับบ้านอีกไม่ไกล ก็จะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว จากตรงนี้เนี่ยเราก็ไปแวะกินข้าวเย็นกันที่เมืองลูแซนกันต่อนะ เป็นทริป 2 วัน 1 คืนสั้นๆ แต่ว่าอิ่มอกอิ่มใจกับวิวแล้วก็อาหารมากๆเลย ทิ้งท้ายแนะนำร้านอาหารอร่อย ร้านนี้ชื่อร้านโบเลโรนะ เป็นร้านอาหารสเปน ซึ่งอยู่ในโรงแรมโรงแรมหนึ่งในตัวลูแซน ถ้าใครสนใจแล้วก็ไปพักลูแซนก็อย่าลืมไปหาอาหารสเปนกินแก้เลี่ยนหรือว่าแก้เบื่ออาหารสวิสนะ เป็นร้านที่บริการดีบรรยากาศดีแล้วก็อาหารอร่อยมากๆ ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปหน้าของเราด้วยจ้า